ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LOL Wild Rift เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาสอนเล่นเจ้าตัว Blitzcrank นะครับในตำแหน่ง support นั่นเองนะครับ ตัว Blitzcrank เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นเกือบทุกเกมเลยนะครับ เวลาลง rank นั่นเองนะครับ มันเป็นตัว top tier ที่สามารถเปิดศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เรามาดู passive ของ
As long as it takes.
มันกันก่อนดีกว่า passive ของเจ้าตัว Blitzcrank เนี่ย เมื่อ Blitzcrank ได้รับความเสียหายจนเลือดมันลดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้รับโล่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อรับความเสียหายนะครับ ทำให้ตัว Blitzcrank เนี่ยค่อนข้างถึกนั่นเองนะครับ
A rolling golem gathers no rust.
ในส่วน ของสกิลที่หนึ่งนะครับ สกิลการปล่อยมือออกไปดึงนะครับ หรือว่าเรียกได้ว่าสกิล Rocket Grab นะครับ มันสามารถดึงฮีโร่ศัตรูฝั่งตรงข้ามเข้ามาหาตัว Blitzcrank ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาดึงเนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย base พื้นฐานที่แปดสิบหน่วยถึง
The magic calls to me.
สองร้อยหกสิบ หน่วยนะครับ แล้วแต่เลเวลที่อัพนะครับ บวกกับอีก แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ของ
Bone is a poor alternative.
เอ พีของเจ้าตัว Blitzcrank นั่นเองนะครับ ในส่วนของสกิลที่สองนะครับ สกิลที่สองของเจ้าตัว Blitzcrank นะครับ เป็นการเพิ่มความเร็วให้มันนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยจะเพิ่มที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า หน่วยนะครับ แล้วแต่เลเวลที่อัพนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้ Blitzcrank นะครับ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สี่ วินั่นเองนะครับ แล้วหลังจาก สี่ วินะครับ เจ้าตัว Blitzcrank เนี่ยจะโดน
Precisely.
slow หนึ่ง วินั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เห็นไหมครับ พอหมด สี่ วิปุ๊บ เจ้าตัว Blitzcrank เนี่ยมันจะเดินช้านิดนึงนะครับ แต่ว่ามันแลกมาด้วยการเร็วความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วโจมตี สี่ วิก่อนหน้านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับ สามารถเอาไว้ใช้ไล่ล่าศัตรูฝั่งตรงข้าม หรือว่าเอาไว้ใช้หนีศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ
As long as it takes.
ในส่วนของสกิลที่สามนะครับ สกิลที่สามเนี่ย เมื่อ Blitzcrank กดนะครับ มันจะสร้างความเสียหายหรือว่า สร้างความเสียหาย critical ร้อยเปอร์เซ็นต์
Look,
นะครับ
you're leaving.
แล้วก็ไอ เจ้าตัว Blitzcrank เนี่ยจะมือติดแสงนะครับเพื่อนๆสังเกตได้พอกดปุ๊บมือติดแสงใช่ไหมครับ และการโจมตีครั้งถัดไปของเจ้าตัว Blitzcrank เนี่ย
I remain focused.
จะสร้างความเสียหาย critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ knock up ศัตรูขึ้นนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ความเสียหาย critical เนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความเสียหาย critical นั่นเองนะครับ ในส่วนของสกิล ultimate ของเจ้าตัว Blitzcrank นะครับ สกิล ultimate ของตัว Blitzcrank เนี่ยเป็นสกิล Static Field นะครับที่สามารถสร้างความเสียหายเวทให้รอบๆตัวมันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยบวกกับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี ของมันนะครับ เวลากดปุ๊บเจ้า
As long as it takes.
ตัว Blitzcrank เนี่ยจะสร้าง Static Field หรือว่าสร้างความเสียหายรอบๆนะครับ ไม่ว่าศัตรูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวมันก็สร้างความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะสามารถใบ้ศัตรูได้เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินั่นเองนะครับ แล้วก็ passive ติดตัวที่ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อเจ้าตัว ultimate ของ Blitzcrank เนี่ยไม่ติด cooldown นะครับ เวลา Blitzcrank ตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
The magic calls to me.
มันจะมีสายฟ้าออกมาช็อตนะครับ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งทุกๆหนึ่งวินั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าไม่ติด cooldown อยู่นะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าติด cooldown อยู่เจ้าสกิลช็อตอันนี้นะครับ มันจะไม่ติดนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าสามารถสร้างความเสียหายให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนที่
As long as it takes.
damage เอดี ซี เราอาจจะขาดไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของคอมโบที่เราสามารถใช้ได้นะครับ เราสามารถกดสกิลที่สอง วิ่งเข้าไปกดสกิลที่สาม ต่อยหนึ่งทีก่อนก็ได้นะครับ พอฝั่งตรงข้ามเดินหนีนะครับ เราก็เล็งจังหวะเพื่อดึงฝั่งตรงข้ามกลับมาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสกิลที่
A rolling golem gathers no rust.
ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับ อาจจะโดน stun หรือว่าโดนฝั่งตรงข้าม poke จนเลือดเราเหลือน้อย แล้วก็อาจจะยืนแทงให้ทีมเราไม่ได้นั่นเองนะครับ อันที่แนะนำก็คือเราดึงฝั่งตรงข้ามเข้ามาก่อนนะครับ กดสกิลที่หนึ่งดึงเข้ามากดสกิลที่สาม
Quake fear fledgling.
แล้วก็ต่อยนะครับ เป็นการ knock up ศัตรูฝั่งตรงข้าม แล้วกดสกิล ultimate หนึ่งครั้งนะครับ
The magic calls to me.
อันนี้นะ ครับจะเป็น คอมโบพื้นฐานของเจ้าตัว Blitzcrank นั่นเองนะครับ ที่เอาไว้เปิด fight หรือว่าไว้ดึงฮีโร่ตัวบางๆฝั่งตรงข้ามอย่าง mage อย่าง assassin หรือว่า เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามมานะครับทำให้ฝั่งเราเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะต้องเสียสกิลแฟตหรือว่าเสียซอนย่าไปนะครับ ทำให้เราสามารถเรียก fight ต่อได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของสกิลดึงเข้ามานะครับ
I remain focused.
ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคอมโบของ Blitzcrank นะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมเนี่ยก็แล้วแต่เกมนะครับว่าเราจะเจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเวทเยอะ หรือว่าเป็นเจ้าตัว damage กายภาพเยอะนะครับไอเทมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าไอเทมพื้นฐานหรือว่าไอเทมหลักที่ทางเกมเซตมานะครับ ก็จะเป็น Convergence นะครับ ไอเทมนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้เจ้าตัว เอ ดี ซี ที่เราไปยืนคู่ในเลนหรือว่าคอย support ฝั่งเขาได้นะครับ เมื่อเราออกไอเทมนี้มาได้นะครับ จะทำให้เวลาเจ้าตัว Blitzcrank เนี่ยใช้ Ultimate หรือ Static Field นะครับ ตัว เอ ดี ซี ของเราเนี่ยจะได้รับความได้รับการเผานะครับ หรือว่าการโจมตีเนี่ยจะแรงมากขึ้นนะครับ เผาศัตรูเป็นเวลา สิบ วินั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับไอเทมสาย support ของชิ้นนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เจ้าตัว Protector นะครับ Protector เนี่ยมันก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดี แล้วก็ support ได้ค่อนข้างเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ ดี ซี ขาตายหรือว่า เอ ดี ซี ที่ไม่มีสกิลในการหนีมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Protector Vow เนี่ยมันจะเพิ่มโล่ป้องกันให้เจ้าตัว เอ ดี ซี เราด้วยนะครับ ในส่วนที่ถ้าเรารับ damage จากป้อมหรือว่ารับ damage จากศัตรูฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับ บูทนะครับเราออกมาเป็นเจ้าตัวบูทลด cooldown นะครับ อันต่อมาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นล็อกเฮเป็น Locket หรือว่าเราสามารถออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เราสามารถออกมาเป็นเจ้าตัว heal อันนี้ก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เราสามารถเลือกออกได้หลากหลายมากนะครับ ในส่วนของบูทนะครับ แล้วแต่เกมนะครับว่าเราอยากจะ heal เป็นหมู่ หรือว่าอยากจะได้โล่เป็นหมู่นะครับ ชิ้นต่อมานะครับเราออกมาเป็น Dead Man Plate นะครับ แล้วก็ Abyssal Mask นะครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็น Omen นะครับ หรือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนของได้นะครับ เป็นอาจจะออกเป็น จี เอ หรือว่าเป็น Guardian Angel ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราตายแล้วเรายังเกิดขึ้นมาแล้วก็สามารถยื้อ fight ได้นะครับ เพื่อแทงให้เพื่อนได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ จี เอ นะครับ ก็แนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ Guardian Angel นะครับ เรามาต่อกันที่รูนแล้วก็พลังเวทที่เราพกไปกันดีกว่านะครับ เราสามารถพกไปเป็นแฟตอันนี้เป็นอ่าอันสำคัญเลยนะครับ เราต้องพกแฟตไปนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น barrier หรือว่าเป็น heal ก็ได้นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็น barrier ซะมากกว่านะครับ เพราะว่า barrier เนี่ยมันสามารถเพิ่มโล่แล้วก็รับ damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ heal เนี่ยมัน cooldown ค่อนข้างนานนะครับ barrier เนี่ยมัน cooldown แค่ เก้าสิบ วิ heal จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้เจ้าตัว barrier ดีๆนะครับ มันสามารถรับ damage ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ใช้ได้ถี่มากขึ้นนะครับ ในส่วนของรูนนะครับ รูนเนี่ยเราใส่มาเป็นรูน Aftershock นะครับ Weakness Loyalty แล้วก็ Pack Hunter นะครับ ที่เราใส่มาเป็น Aftershock เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลา Blitzcrank เนี่ยหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ มันจะได้รับค่าป้องกันแล้วก็ถึกมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ Blitzcrank เนี่ยสามารถยืนใน fight ได้นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง damage เวทรอบๆตัวมันได้ด้วยนะครับ อันต่อมานะครับที่เราใช้เป็นเจ้าตัว Weakness เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัว Blitzcrank เนี่ยเป็นตัวที่มีสกิล stun ศัตรูด้วยสกิลที่ สาม ในการ knock up นั่นเองนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยรับ damage แรงมากขึ้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา ห้า วิเป็น รูนสาย support นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเราใส่มาเป็น Loyalty นะครับ แล้วก็ใส่มาเป็น Pack Hunter นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วให้พันธมิตรนั่นเองนะครับ เวลาไล่ล่าศัตรูหรือว่าเวลาเดินหนีนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามชมหรือว่าเพื่อนๆอยากชมคลิปตัวละครไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ